ตำนานความรักแห่งเมืองชลบุรี เรื่องราวของความรักความใคร่ความเสน่หา เป็นเรื่องซึ่งอยู่คู่กับอารยธรรมมนุษย์มาแต่นานเนิน ความรักมีทั้งผิดหวังและสมหวัง แต่โดยมากแล้วความรักอันผิดหวัง มักจะนำมาซึ่งเรื่องราวแห่งโศกนาฏกรรมอันเป็นตำนานดังเช่นนิทานพื้นบ้านของเมืองชลบุรี แต่ก่อนจะได้เล่าถึงเรื่องนิทานตำนานต่างๆนั้น ใครขอนำท่านผู้ฟังได้สดับตรับเรื่องของที่มาที่ไปแห่งเมืองชลบุรีกันสักเล็กน้อย ชลบุรีเป็นเมืองโบราณเมืองหนึ่งมีซากเมืองเก่าอยู่สองเมืองคือเมืองศรีพะโรในตำบลหนองไม้แดงและเมืองพระรถในตำบลพนัสนิคม เรื่องเมืองศรีพะโรนั้นมีผู้แต่งนิยายแปลชื่อเมืองเป็นเมืองเศรษฐีพาโลแล้วเล่าประวัติเศรษฐีพาโลคล้ายเรื่องในปัญญาสชาดก ที่เมืองพระรถอำเภอพนัสนิคม ได้มีผู้พบพระศิลาลักษณะตรงกับสมัยธราวดีประดับบนตัวรถเรียกกันว่าพนัสบดี ในแผนที่ไตรภูมิโบราณสมัยอยุธยาปรากฏชื่อตำบลสำคัญของชลบุรี4ตำบลคือตำบลบางทรายตำบลบางปลาสร้อย ตำบลบางพระเรือและตำบลบางละมุงแต่ไม่ปรากฏคำว่าชลบุรี ในแผนที่ฉบับไตรภูมิที่ว่านี้ส่วนทำเนียบศักดินาหัวเมืองตราเมื่อพ.ศ. 1589 แต่ไม่ได้รวมกับบางละมุงตั้งบางละมุงเป็นอีกเมืองหนึ่งอยู่ในเมืองชั้นจัตวาด้วยกัน ผู้รักษาเมืองชลบุรีเป็นที่ออกเมืองชลบุรีเสมหาสมุทรนา 2,400 ขึ้นประแดงอินทปัญญาสาย ในหนังสือคำวิการชาวกรุงเก่าเล่าว่าเมืองชลบุรีเคยส่งสวยไม้แดงซึ่งเป็นไม้มีราคาดีในสมัยอยุธยาต่อมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่งยังคงจัดให้เมืองนี้เป็นชั้นจัตวาตามเดิมแต่นาเพิ่มเติมเป็น 3,000 ผู้รักษาเมืองเป็นพระชลบุรีที่สังกัดกรมท่าจนถึงรัชกาลที่3พระอินทอาสาต้นสกุลทุมมานนท์ พาสมัครพรรคพวกไปตั้งก่อสร้างทำมาหากินในท้องที่ระหว่างฉะเชิงเทรากับชลบุรีติดต่อกัน จนเป็นปึกแผ่นสมควรยกเป็นเมืองในสมัยนั้นจึงโปรดให้ตั้งเป็นเมืองขึ้นเรียกว่าเมืองพนัสนิคม ครั้นต่อมาถึงรัชกาลที่5การคมนาคมสะดวกและการปกครองรัดกุมขึ้นจึงโปรดให้ยุบเมืองบางละมุงและเมืองพนัสนิคมลงเป็นอำเภอทั้งสองเมืองขึ้นกับเมืองชลบุรี และให้เมืองชลบุรีสังกัดกระทรวงมหาดไทย ที่จังหวัดชลบุรีมีตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆหลายแห่งด้วยกัน ที่บางแสนในท้องที่บ้านหนองมนมีเรื่องเล่าติดต่อกันมานานเกี่ยวกับความเป็นไปต่างๆว่าเมื่อประมาณ100 ปีเศษ มีพระภิกษุธุดงค์ภิกขาจารย์มาพักที่หนองน้ำแห่งหนึ่งขณะนั้นชาวบ้านในละแวกนั้นเกิดเจ็บป่วยกันอยู่บ่อยๆและล้มตายลงไปก็เป็นจำนวนมากทั้งหมู่บ้านต่างก็วิตกกังวล และพากันเดือดร้อนเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยซึ่งแผ่ขยายออกไปอย่างกว้างขวางจนเป็นที่น่าวิตกว่าหมู่บ้านนั้นจะกลายเป็นหมู่บ้านร้างไป หมอกลางบ้านที่มีอยู่ก็ไม่สามารถจะช่วยเหลือเยียวยาปัดเป่าให้ชาวบ้านบรรเทาทุกข์ลงได้ ดังนั้นชาวบ้านจึงพากันไปหาพระธุดงค์ที่ปักกลดบำเพ็ญเพียรอยู่ที่ฝั่งหนองน้ำ นิมนต์ให้ท่านช่วยโปรดสัตว์ขอให้ช่วยเหลือรักษาโรคที่กำลังระบาดให้ด้วย พระภิกษุรูปนั้นจึงทำการปลุกเสกลงเลขลงยันต์ให้แก่ชาวบ้านไปรักษาคนป่วย เมื่อชาวบ้านเหล่านั้นได้รับน้ำมนต์ไปอาบดื่มลูบทาบริเวณที่เจ็บปวดราวกับปาฏิหาริย์โรคภัยต่างๆที่เป็นกันอยู่นั้นก็หายราวกับปลิดทิ้ง ด้วยเหตุนี้กิตติศัพท์ในการรักษาโรคด้วยน้ำมนต์ของภิกษุรูปนั้นก็เลื่องลือไปจนทั่ว ในที่สุดชาวบ้านทั้งใกล้และไกลต่างก็ได้พากันแห่แหนมาขอน้ำมนต์กันอย่างคับคั่ง จนพระภิกษุรูปนั้นไม่สามารถที่จะทำมนต์แจกจ่ายให้ทันเมื่อเป็นเช่นนั้นชาวบ้านจึงพร้อมใจกันขุดดินที่บริเวณนั้นขึ้นเป็นบ่อขนาดใหญ่ และเมื่อมีบ่อน้ำแล้วเพื่อให้ทันต่อความต้องการของชาวบ้านพระธุดงค์จึงนั่งบริกรรมปลุกเสกคาถาพร้อมกับจุดเทียนและหยดลงไปในบ่อน้ำเพื่อเป็นน้ำมนต์ให้ชาวบ้านได้ตักนำไปรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ชาวบ้านที่เจ็บไข้ได้ป่วยต่างก็พากันไปยังบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนั้นด้วยความศรัทธา ตราบกระทั่งพระธุดงค์รูปนั้นจากหมู่บ้านเดินทางแสวงบุญต่อไป บ่อน้ำนั้นก็ยังคงเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ชาวบ้านจึงพากันอพยพมาอยู่ใกล้ๆโดยปลูกบ้านเรือนเป็นแหล่งจนกลายเป็นหมู่บ้านใหญ่โตสำหรับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั้น นานๆเข้าก็แผ่ขยายกลายเป็นหนองน้ำใหญ่ขึ้นไปเรื่อยดังนั้นชาวบ้านจึงพากันตั้งชื่อว่าหนองน้ำมนต์ ปัจจุบันหนองน้ำนั้นได้กลายเป็นทุ่งไปจนหมดแล้วนานๆไปจากหนองน้ำมนต์ก็กลายเป็นหนองมนด้วยประการฉะนี้ สถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งก็คือเกาะสีชัง บนเกาะเดิมเคยมีพระราชวังซึ่งเคยเป็นที่ประทับแปรพระราชฐานในรัชกาลที่ 5และเป็นที่ทอดจอดเรือสินค้าสำหรับขนถ่ายสินค้านอกท่าเรือกรุงเทพเมื่อปีพ.ศ. 2436 คราวที่ฝรั่งเศสส่งเรือรบเข้ามาที่ปากน้ำเจ้าพระยาได้ยึดเอาเกาะสีชังเป็นที่ตั้งฐานทัพปิดอ่าว เกาะสีชังนี้มีเรื่องเล่ากันว่า เดิมทีมีชื่อเรียกกันไม่แน่นอนได้มีตากับยายคนหนึ่งซึ่งเป็นสามีภรรยากันสามีชื่อสีฝ่ายภรรยาชื่อชัง ตากับยายคู่นี้ได้มาตั้งรกรากทำมาหากินที่เกาะแห่งนี้จนเป็นปึกแผ่นแน่นหนา และเกาะนี้ได้เจริญก้าวหน้ามีผู้คนเพิ่มขึ้นหนาแน่นเป็นสำคัญ ประเพณีนิยมของคนไทยสมัยนั้นนิยมใช้ชื่อของบุคคลตั้งเป็นชื่อสถานที่ต่างๆดังนั้นเมื่อสองตายายสิ้นชีวิตลง เพื่อให้เป็นอนุสรณ์แก่สองตายายที่เป็นคนแรกที่ได้มาตั้งรกรากบนเกาะแห่งนี้จึงเรียกเกาะนี้ว่าเกาะสีชัง สถานที่นี้ซึ่งนับว่ามีนิยายโบราณเล่าติดต่อกันมาช้านานประกอบเรื่องราวของสถานที่อีกแห่งหนึ่งคือช่องเขาขาด ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะสีชัง ชาวบ้านมักจะเรียกกันว่าหลังเกาะบริเวณดังกล่าวมีหน้าผาสูงชันมีทิศใต้ลงสู่ชายหาด นิยายโบราณเกี่ยวกับหน้าผาช่องเขาขาดนี้เล่าติดต่อกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วว่า ในครั้งกระนั้นมีหนุ่มสาวชาวเกาะคู่หนึ่งมีความรักใคร่กันแน่นแฟ้นยิ่งนัก ถึงเวลาค่ำคืนซึ่งมีเดือนหงายกระจ่างฟ้า หนุ่มสาวคู่นี้จะพากันไปชมพระจันทร์ที่ชายหาดเป็นประจำอย่างมีความสุขตามประสาคนรัก เวลาต่อมาฝ่ายชายหนุ่มถูกเกณฑ์ไปรับราชการทหารเรือทั้งคู่จึงต้องมีความอาลัยอาวรณ์กันเป็นธรรมดาฝ่ายชายหนุ่มได้สั่งเสียแก่สาวคนรักว่า ระหว่างที่เขาไปเป็นทหารรับใช้ชาตินั้นถึงคราวใดที่เดือนหงาย ถ้าหากคิดถึงเขาก็ขอให้มานั่งที่ชายหาดชมแสงจันทร์ทบทวนถึงความรักและความหลังซึ่งเคยมีต่อกัน เมื่อชายหนุ่มจากไปแล้วฝ่ายหญิงก็ได้ปฏิบัติตามคำสั่งเสียของคนรักทุกครั้งเป็นประจำ ทุกคราวที่หล่อนคิดถึงชายในดวงใจเมื่อถึงเวลาเดือนหงายข้างขึ้นครั้งหนึ่งเพื่อนชายของหนุ่มคนรักได้รับการปลดประจำการและได้กลับมาถึงบ้านกันหมดแล้วแต่คนรักของนางไม่มีวี่แววปรากฏจะกลับมาหานางแต่ประการใดไม่ เมื่อสอบถามจากเพื่อนฝูงของฝ่ายชายที่กลับมาก็ได้คำตอบว่า ชายคนรักของนางได้ไปลุ่มหลงผูกสมัครรักใคร่กับสาวชาวบ้านศรีราชา ถึงแม้ว่าหล่อนจะได้รับข่าวอันกระทบกระเทือนใจเช่นนี้ก็หาทำให้หัวใจของนางแปรเปลี่ยนไปไม่ นางยังคงซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อคนรักอย่างไม่มีเสื่อมคลาย ข่าวลือต่างๆหาได้ทำให้นางปักใจเชื่ออย่างใดไม่ เพราะนางยังไม่ได้เห็นด้วยตา และอีกประการหนึ่งก็เพราะเชื่อมั่นว่าเขายังรักและซื่อสัตย์ต่อนางอยู่เช่นเดิม กาลเวลาผ่านไปนางก็ยังไม่ได้รับข่าวจากชายคนรักแต่อย่างใดฉะนั้นเพื่อให้แน่ใจ นางจึงตัดสินใจดันด้นไปฝั่งศรีราชาเพื่อพบกับคนรักให้ได้ ในที่สุดทั้งสองก็ได้พบกันแต่นางก็ต้องได้รับความผิดหวัง ถึงแม้นางจะอ้อนวอนขอให้คนรักลงเรือกลับไปครองรักกันเหมือนดังเดิม แต่นางก็ได้รับการปฏิเสธอย่างหมดเยื่อใย จึงเป็นเหตุให้นางเต็มไปด้วยความผิดหวังและทุกข์ระทมตรอมใจ จะออดอ้อนขอความเห็นใจอย่างใดฝ่ายชายหนุ่มก็ไม่ได้เห็นใจให้เลย ดังนั้นเมื่อนางหมดหวังที่จะได้รับความเห็นใจ นางจึงกัดฟันด้วยความตรอมตรมบากหน้ากลับไปยังเกาะบ้านเดิมของตน ใจก็คร่ำครวญถึงแต่หนุ่มคนรักที่ตีจาก แล้วไปปันใจแก่หญิงอื่นตั้งแต่นั้นนางจึงกลายเป็นคนละคนไปมีแต่ความเศร้าสร้อย กลแต่สะอื้นให้คร่ำครวญถึงคนรัก วันแล้ววันเล่าปีแล้วปีเล่าความใฝ่ฝันของนางที่จะให้เขากลับมาครองรักกันดังเก่าก่อน ก็กลายเป็นเรื่องของความผิดหวังชอกช้ำใจไม่มีแม้แต่เงาของชายคนรักแต่นางก็ยังคงเฝ้ารอเขาอยู่ เมื่อพยายามจนถึงที่สุดเขาก็ยังไม่กลับมา นางจึงนึกได้ว่าเขาหมดเยื่อใยต่อนางเสียแล้วแต่ด้วยบูชารักเป็นสรณะ นางมีเพียงรักเดียวใจเดียวไม่อาจแบ่งหัวใจและความรักเผื่อแผ่ให้แก่ชายอื่นอีกได้ ความรักระทมทุกข์ใบหน้าของนางจึงเต็มไปด้วยความหม่นหมองรูปร่างซูบอิดโรยดังคนสิ้นหวังในที่สุดนางจึงตัดสินใจกระโดดหน้าผาตาย พลีชีพเพื่อสัจจะแห่งความรักด้วยเหตุนี้เมื่อยามข้างขึ้นเดือนหงายชาวเกาะมักจะได้ยินเสียงโหยให้คร่ำครวญของหญิงสาวจากหน้าผาช่องเขาขาดมันเป็นเสียงโหยให้ของวิญญาณที่เต็มไปด้วยความผิดหวังเสียงโหยให้จากหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความซื่อสัตย์บูชาความรักเป็นศาสนาของหญิงหนึ่ง ซึ่งตายไปเพื่อเอาวิญญาณเส้นสังเวยให้แก่ความรัก ด้วยเหตุนี้ชาวเกาะจึงพากันเรียกหน้าผาแห่งนั้นว่าผานางร้องไห้ ยังมีตำนานเกี่ยวแก่เมืองชลบุรีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจใคร่ศึกษาเรื่องนี้คือเรื่องของเขาสามมุก นอกจากตำนานเล่ากันมาเกี่ยวกับความเป็นมาของสถานที่อื่นๆแล้วในจังหวัดชลบุรีเมืองแห่งน้ำเค็ม ยังมีเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์และเป็นนิยายของความรักอันแสนเศร้ารันทดใจเกี่ยวกับเจ้าแม่เขาสามมุกสุสานเจ้าแม่ซึ่งอยู่บนเขาทางใต้บางแสนลงมา มีตำนานเล่ากันว่าในสมัยก่อนที่จะมีชายหาดบางแสน อันเป็นสถานที่ตากอากาศปัจจุบันนี้นั้นชายทะเลย่านนี้เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านชาวประมง มีผู้ที่มีฐานะดีที่สุดในหมู่บ้านชื่อว่ากำนันบายซึ่งปกครองลูกบ้านมาด้วยความร่มเย็นเป็นสุข กำนันบ่ายนั้นมีลูกชายสุดสวาทขาดใจเป็นหนุ่มรูปงามล่ำสันอยู่คนหนึ่งชื่อแสน แม้ว่าจะมีรูปร่างลักษณะงามสมชายชาตรีแต่เจ้าหนุ่มแสนก็หาได้ข้องแวะเกี่ยวข้องกับสตรีนางใดนางหนึ่งไม่ ยามว่างจากงานทะเลหนุ่มแสนมักจะชอบการเล่นว่าวโดยทำว่าวไปชักเล่นที่บริเวณชายหาดเสมอไม่ได้ขาด ขณะเดียวกันทางฝ่ายผู้พ่อนั้นเห็นว่าลูกชายของตนเติบโตพอที่จะมีเหย้ามีเรือนได้แล้ว ก็มีความประสงค์จะมั่นหมายสาวงามในหมู่บ้านละแวกเดียวกันซึ่งมีฐานะดีให้เป็นคู่ครองคือสาวมะลิ แต่ชายหนุ่มก็บ่ายเบี่ยงความตั้งใจของพ่ออยู่เรื่อยมา ในจำนวนลูกบ้านของกำนันบ่ายนั้นมีหญิงชราคนหนึ่งปลูกกระท่อมหลังเล็กๆอยู่ทางด้านหน้าผาริมทะเลหนุ่มๆในละแวกบ้านนั้นต่างรู้จักหญิงชรานี้เป็นอันดี ด้วยแกมีหลานสาวสวยคนหนึ่งจากเมืองบางปลาสร้อยมาอยู่ด้วยชื่อสามมุก ความสวยความงามของสามมุกเป็นที่เลื่องลือไปในกลุ่มชายหนุ่มหมู่บ้านนั้น เป็นเหตุให้บรรดาหนุ่มๆคลั่งไคล้ในความงามของนางไปตามๆกัน แต่สาวสามมุกก็มิได้ใยดีกับหนุ่มคนใดเป็นพิเศษแม้จะรู้ว่าบรรดาหนุ่มๆเหล่านั้นพากันคลั่งไคล้หลงไหลในตัวนางอย่างไรก็ตาม นางก็ยังคงรักนวลสงวนตัวเอาไว้อย่างดีพอตกเวลาเย็นๆสาวสามมุกมักจะออกมานั่งปล่อยอารมณ์ให้เพลิดเพลินตามความงามของธรรมชาติที่หน้าผาริมทะเล เย็นวันหนึ่งขณะที่สามมุกกำลังเพลินชมธรรมชาติริมทะเลอยู่นั้นพลันก็มีพายุพัดกระหน่ำมาอย่างรุนแรง และขณะเดียวกันนั้นพายุก็ได้พาว่าวปักเป้าตัวหนึ่งขาดลอยมา นางจึงรีบคว้าเอาสายป่านว่าวตัวนั้นไว้ ครู่ต่อมาหนุ่มแสนเจ้าของว่าวปักเป้าตัวนั้นก็ปีนป่ายตามโขดหินขึ้นไปยังบนหน้าผาหวังจะได้ติดตามมาว่าวของตน ด้วยเหตุบังเอิญเนื่องจากว่าวขาดลอยแท้ๆเจ้าหนุ่มแสนจึงได้มีโอกาสรู้จักกับสาวสวยสามมุก จนเป็นที่ถูกอัธยาศัยกันดีจากนั้นหนุ่มสาวคู่นี้จึงได้มีโอกาสพบปะกันบ่อยครั้ง โดยใช้หน้าผาแห่งนี้เป็นที่นัดพบกันจากความใกล้ชิดสนิทสนมกันนานวัน ความสนิทชิดเชื้อจึงบ่มตัวสุกงอมจนกลายเป็นความรัก ทั้งคู่เกิดความเห็นใจและให้คำมั่นสัญญาต่อกันว่าจะรักกันอย่างไม่มีวันเสื่อมคลาย หากถ้าว่ามีเหตุอันเป็นไปไม่สมรักดังหวังแล้วก็จะพากันกระโดดหน้าผาแห่งนี้ตายเป็นแหล่งสังเวยชีวิต และเพื่อเป็นสัญญารักต่อหญิงสาวชายหนุ่มได้มอบแหวนวงหนึ่งให้แก่สามมุกเพื่อเป็นหลักประกันในความรักของตน ความรักของหนุ่มสาวคู่นี้ดำเนินมาด้วยความสุขอย่างราบรื่นจนในที่สุดข่าวเรื่องความสัมพันธ์ของชายหนุ่มแสนกับสาวสามมุกก็ล่วงรู้ถึงหูกำนันบ่ายผู้เป็นพ่อเข้า เท่านั้นเองกำนันบ่ายก็เป็นฟืนเป็นไฟขึ้นทันทีแสดงความรังเกียจว่านางมีฐานะต่ำต้อย ความรักของทั้งสองจึงถูกกีดกันไว้ด้วยฐานะที่แตกต่างกัน ผู้เป็นพ่อสั่งกักตัวลูกชายไว้ในบ้านไม่ยอมให้ไปพบปะกับหญิงคนรัก ทั้งคู่จึงต้องเหินห่างกันไปต่างก็มีความกระวนกระวายใจที่ความรักของตนถูกขัดขวาง ในขณะที่แนวโน้มทางรักของหนุ่มแสนกับสาวสามมุกถูกกีดกันโดยตัดขาดไม่ให้หนุ่มสาวได้พบกัน และแสนก็ถูกกักตัวไว้ พร้อมกันนั้นกำนันบ่ายก็รีบไปจัดการสู่ขอสาวนางหนึ่งที่มีฐานะทัดเทียมกันชื่อมะลิ ให้แก่แสนและจัดพิธีแต่งงานอย่างรีบด่วนโดยแสนไม่มีโอกาสจะได้ชี้แจงให้คนรักของตนได้รู้เรื่องเลย เมื่อสาวสามมุกรู้เรื่องพิธีการแต่งงานของแสนเข้าก็พลันบังเกิดความเศร้าโศกเสียใจอย่างสุดซึ้ง คิดว่าแสนละเลยต่อคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้แก่นาง ไม่มีเยื่อใยแม้แต่ความรักที่เคยให้ไว้ต่อกัน นางได้ร่ำไห้โศกเศร้าปิ่มว่าจะขาดใจตายฉะนั้น ในวันสำคัญซึ่งเป็นวันแต่งงานของแสนกับมะลิขณะที่แขกเรือกำลังหลั่งน้ำอวยพรให้แก่คู่บ่าวสาวอยู่นั้น เหตุวิปริตก็บังเกิดขึ้นท้องฟ้ามืดครึ้มมีพายุพัดอู้ไม่ขาดสายในบรรดาแขกเรือที่ไปร่วมอวยพรแก่คู่บ่าวสาวเป็นจำนวนมากนั้น สาวน้อยผู้หนึ่งก็เดินเข้ามางานพิธีอย่างเศร้าสร้อย มีใบหน้าอันหม่นหมองและสงบนิ่งเยือกเย็น แววตาอ่อนระหวยโศกซึมเยี่ยงคนผิดหวัง นางเดินตรงไปยังคู่บ่าวสาวซึ่งกำลังนั่งก้มหน้ารอรับการหลั่งน้ำสังจากแขกอยู่ พลันนางก็เดินเข้าไปรดน้ำให้แก่แสนซึ่งนั่งเคียงข้างกับมะลิขณะที่หลั่งลงไปนั้นชายหนุ่มก็ต้องสะดุ้งเฮือกตกใจหัวใจเขาเต้นแรงด้วยความประหลาดใจที่คาดไม่ถึงนั่นคือแหวนวงหนึ่งที่เขาเคยให้ไว้แก่สาวสามมุก ซึ่งเป็นคนรักของเขาได้หล่นลงมาตรงหน้าของแสนเขาเกิดความประหลาดใจยิ่งนัก แต่ทันทีที่เขาเงยหน้าขึ้นก็ช้าไปเสียแล้วร่างของสาวน้อยคนนั้นก็รีบเดินด้วยความฉับไวลงบันไดบ้านไป จากนั้นหล่อนก็วิ่งวิ่งวิ่งสุดชีวิต ฝ่ายหนุ่มแสนก็พลุนพลันลุกออกจากพิธีวิ่งไล่กวดสาวน้อยนางนั้นไปติดๆยังความตกตะลึงพรึงเพริดแก่แขกเรือที่อยู่ในงานพิธี แสนพยายามตะโกนเรียก ให้คนรักของเขาหยุดรอเพื่อที่จะทำความเข้าใจกัน แต่สามมุกไม่ฟังเสียงหล่อนคงตั้งหน้าตั้งตาวิ่งอย่างสุดฝีเท้า หล่อนวิ่งฝ่าสายฝนที่กำลังโปรยปรายลงมาพายุก็พัดพามาอย่างอื้ออึงจนหูอื้อ หน้ามืดตามัวโดยไม่สนใจต่ออะไรทั้งสิ้นฝ่ายหนุ่มแสนก็วิ่งไล่กวดอย่างไม่ลดละเช่นกันสาวสามมุกของวิ่งต่อไป วิ่งต่อไปจนถึงจุดหมายของหล่อนคือหน้าผาริมทะเลแห่งนั้น ท้องฟ้าก็ครืนครางผสมกับสายฝนที่เริ่มกระหน่ำลงมาอย่างไม่ขาดสายลมพายุพัดอย่างรุนแรงน้ำทะเลกำลังบ้าคลั่ง ฉับพลันความคิดของแสนก็วูบขึ้นเขาคาดการได้ทันทีว่า สามมุกไปสู่หน้าผาแห่งนั้นเพื่อประสงค์อันใด เขาจึงเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้นโดยไม่คำนึงถึงความเหนื่อยอ่อนและความวิปริตของพายุฝนเขาพยายามตะโกนสุดเสียงเพื่อให้สาวสามมุกรู้ตัวอนิจจามันสายเกินไปเสียแล้ว หล่อนยอมอุทิศชีวิตเพื่อคำมั่นสัญญาแห่งรักอันบริสุทธิ์ หล่อนขึ้นไปยืนเด่นอยู่บนหน้าผาแห่งนั้นด้วยดวงใจอันเลื่อนลอย ทั้งน้ำตาและสายฝนนองเต็มใบหน้า ทันใดนั้นหล่อนก็ทิ้งตัวกระจนลงจากหน้าผา ร่างลอยละเลี้ยวแล้วกระทบเข้ากับโขดหินระเกะระกะอยู่เบื้องหน้าผาตายสนิท หนุ่มแสนมองดูภาพนั้นด้วยความรันทดหดหู่ใจอย่างสุดประมาณหูของเขาอื้ออึงหน้ามืดตาพร่าลายไปหมดโลกทั้งโลกไม่น่าอยู่สำหรับตัวเขาเสียแล้ว เขาตัดสินใจครั้งสุดท้ายกระโจนลงจากหน้าผาสามมุกลงไป สมใจแล้วหนุ่มแสนนอนตายเคียงข้างกับสาวสามมุกณที่นั้น วิญญาณรักอันอมตะของคู่หนุ่มสาววนเวียนอยู่ท่ามกลางเสียงสะอื้นของสายลมและคลื่นทะเลที่โหมกระหน่ำอย่างไม่ขาดสาย มันคือดนตรีและบทเพลงแห่งความรักอันแสนเศร้า ฝ่ายพ่อของแสนและญาติเมื่อทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นอันคาดไม่ถึงก็บังเกิดความเศร้าโศกเสียใจอย่างสุดประมาณ ที่บุตรชายของตนมาด่วนตัดสินใจกระทำเช่นนั้นลงไป เมื่อไม่มีทางใดที่จะนำชีวิตของลูกชายกลับมาได้แล้ว กำนันบ่ายจึงประกาศว่าขอตั้งชื่อหน้าผาแห่งนั้นว่าสามมุก เพื่อเป็นการระลึกถึงนางผู้พลีชีพเพื่อรักอันซื่อสัตย์ และตั้งชื่อหาดทรายริมทะเลตรงนั้นว่าบางแสน นี่คือนิยายรักอันเกี่ยวกับเขาสามมุกและชายหาดบางแสน จบเรื่องเล่านิทานตำนานความรักอันแสนเศร้าแห่งเมืองชลบุรีไว้แต่เพียงเท่านี้